สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนักล่าขุมทรัพย์ภาคตะวันออกนะครับ วันนี้จะมาคัดของ ก็ได้เวลาแล้วครับ เครื่องเจ้า XP2 เนี่ย หมดประกันแล้วครับ 2 ปีหมดประกันเมื่อวันที่ 1 สิงหา ก็จะเลยจะมาคัดของเพราะพอดีอยู่ว่างๆ วันนี้ ก็จะแยกเหรียญ เหรียญทั้งหมดเนี่ย จะหาซื้อมอไซค์เวฟ เพื่อไปต่อไว้เป็นพาหนะ เวลาออกไปหาของ ท่านใดสนใจ แลกเอาเวฟมาแลกได้เลยนะครับ เหรียญทั้งหมดนี่ ขอเวฟมีทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของทั้งหมดเนี่ยมีอะไรมั่ง <coughs> ของในกองนี้ทั้งหมดใช้เวลา 2 ปีครับเก็บไว้ ส่วนเหลืองทองไม่มีนะครับ ขายหมด ทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากเครื่องเจ้า XP ดิว2นี่ครับ เรามาแยกเหรียญกันเลยดีกว่า เหรียญเสพโอ้นาฬิกาขยะช้อน แบงค์นะครับ แบงค์เดินเก็บได้เห็นตาเปล่าเหรียญเยอะครับ เหรียญเยอะ เหรียญเยอะครับ โอ้แม่น่าจะเป็นทองข้อมือครับ เป็นสแตนเลสสแตนเลสกองไว้ก่อนโทรศัพท์ออก แว่นตาออกโอ้เลสครับสแตนเลสโรงแรมทรายขาวรีสอร์ทเกาะช้าง รถครับ รถเยอะ รถเยอะ ทั้งรถทั้งเรือ เนี่ยครับ เยอะแยะไปหมด ครุฑก็มี พระเครื่องก็มี พระมีหลายสำนัก นาฬิกาก็มี โอ้ นาฬิกายังเดินอยู่เลยอ่ะ ยังเดินอยู่นะครับ สร้อย สเลด ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจนักล่าขุมทรัพย์ภาคตะวันออก หาทองประคองชีพนะครับ ขอบคุณครับ